ครับพูดถึงความพร้อมของตัวเองในตอนนี้หน่อยครับกับเกมที่จะเจอกับเมียนมา
ก็ถือว่าพร้อม 100% ครับ ก็เราก็ได้แมตช์ที่ผ่านมาก็ได้ลองทีมไปพอสมควรครับ ก็ได้เห็นจุดอ่อนจุดแข็งของทีมไปบ้างแล้วครับ
ครับผมในเกมแรกเราได้ลงเป็น11ผู้เล่นตัวจริงและก็ทำประตูได้ด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าก็ยังมีหลาย ๆ จุดให้แก้ ก็เราก็พยายามจะพัฒนาตัวเองต่อ
การได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ทีมพี่ๆชุดนี้ก็เคยเล่นด้วยกันมา สักพักหนึ่งแล้วครับก็แต่เวลามารอบนี้ก็ถือว่าเรามีเวลาเก็บตัวน้อย แต่ว่าก็พยายามทำความเข้าใจกันให้ได้เยอะที่สุดครับ พยายามพูดพยายามสั่งกันให้ได้เท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ครับผมทำงานกับโค้ชมาโน่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันมาสักอาทิตย์2อาทิตย์กว่าแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีครับ ก็พยายามเรียนรู้สิ่งที่โค้ชมาโน่เขาต้องการ แล้วก็แท็กติกที่เขาอยากให้เราทำให้ได้มากที่สุดครับ